สมาธิในฌานจิตสงบนิ่งรู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียว ความรู้อื่นความเห็นอื่นไม่ปรากฏขึ้น เป็นสมาธิในฌานสมาบัติ ทีนี้สมาธิในอริยมรรคมันฉลาด คือจิตสงบนิ่งลงไป ความรู้ความคิดมันเกิดขึ้นมาฟุ้งฟุ้งฟุ้งขึ้นมาอย่างกระน้ำพุ ความคิดคือวิตกใช่ไหม สติที่รู้พร้อมอยู่ที่ในขณะที่จิตเกิดความคิดคือวิจารใช่หรือเปล่า ในเมื่อจิตมีวิตกวิจารปีติและสุขมันก็ย่อมบังเกิดขึ้น สมาธิในวิปัสสนานี่อาศัยองค์ฌานคือวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาเหมือนกัน เหมือนกันกับสมาธิในฌานสมาบัติ แตกต่างกันโดยที่ว่าสมาธิในฌานสมาบัติไม่เกิดภูมิความรู้ แต่สมาธิในอริยมรรคนี้พอจิตสงบนิ่งลงไปปั๊บ เมื่อจิตเลิกรู้เห็นนิมิตแล้วก็มาเกิดความภูมิความรู้ เรียกว่าสมาธิวิปัสสนา